ครับ
ครับผมก็วันนี้ก็ได้เหมือนมาเขาเปิดช็อปแล้วเราก็ได้มาเดินนะก็รู้สึกว่าเหมือนแบบ แต่ละอย่างที่เราเห็นในร้านเราก็จะแบบคุ้นเคยกับมันเพราะว่าเหมือนตั้งแต่เด็กเราก็โตมากับแบบ outdoor activities ก็พวกกีฬาต่างๆ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราเห็นได้แบบ ในชีวิตประจำในแบบรอบข้างเราได้บ่อยๆอะครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็แบบเป็นสิ่งของที่เราเห็นมาตลอด
แล้วคอนเซ็ปต์ของเขาคือ store 360ด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าคอนเซ็ปต์เขาเนี่ยที่บอกว่าจะให้เห็นวิลสันในทุกๆทุกๆด้านทุกๆรอบแบบทุกๆรอบแบบประมาณนั้นแหละครับก็
รอบด้าน
รอบด้านเห็นรอบด้านก็รู้สึกว่าเป็นไอคอนเซ็ปต์ที่เจ๋งดีใช่
ที่จริงพอเดินเข้ามาแล้วเราชอบในส่วนไหนเสื้อไม้กางเกงรองเท้า
จริงๆถ้า ฮาร์ทอะชอบจริงๆรู้สึกว่าเสื้อผ้าเขาก็ใส่ได้แบบไม่ใช่แค่ไปเล่นกีฬาอย่างเดียวด้วยรู้สึกว่าสามารถแบบ
เป็นแฟชั่น
เอามา mix and match แล้วเป็นแฟชั่นได้ด้วยใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเอาที่อยากได้ตอนนี้เลยมองเร็วๆเลยนะฮะอยากได้กระเป๋าที่วางอยู่นั้นเลยที่กระเป๋าแบบใส่ไม้ใส่อุปกรณ์กีฬาอะไรเงี้ยใหญ่ๆรู้สึกว่า
ทำไมอ่ะ ไปใหญ่ๆ
ปกติสมมติว่าเวลาฮาร์ทออกไปเล่นกีฬาเนี่ยฮาร์ทก็ต้องมีกระเป๋าหลายใบใส่นู่นใส่นี่ใส่รองเท้าใส่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ากระเป๋าใบนั้นอาจจะเหมาะกับฮาร์ทใช่
ที่จริงฮะเป็นคนถ้าพูดตามตรงภาษาไทยคือบ้าสมบัติไหมถ้าต้องไปพร้อมต้องพร้อมแบบว่า
อืม รู้สึกว่าก็ประมาณนึงแต่ไม่ขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าเราสมมติเราจะทำอะไรก็รู้สึกว่าอยากได้อุปกรณ์ที่
ขนาดนั้นไหม สมบูรณ์แบบ
ดีที่แบบที่สามารถแบบส่งเสริมการแบบออกกำลังกายของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วจริงๆเดินเข้ามาแล้วสนใจแบบไหน
ในห้องผมแบบชอบแบบชุดแบบ อะไรแบบนี้ครับที่แบบดูใส่สบายสบายแต่ว่าก็ดูดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมีพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยที่รู้สึกว่าใส่ในชีวิตประจำแล้วน่าจะแบบน่ารักมาก
ถ้างั้นถ้าพี่ถามถ้าหาให้เลือก ให้จินวุคก็คิดว่า
อืม
อะไรที่เขาอยากได้ถ้าไม่นับไปสิ่งที่เขาพูดแบบเมื่อกี้
ถ้าไม่นับหมวกใช่ไหมครับก็ จริงๆผมว่าจิน จบจากอีเวนต์นี้ไปน่าจะได้ครับว่าจินน่าจะได้ไม้เทนนิสกลับบ้าน
อ่า
เพราะเห็นจินพูดว่าอยากได้ไม้เทนนิส
ใช่
ใช่
เหรอทำไมถูกไหม
ใช่ครับผมอยากได้ไม้เทนนิสเพราะว่าอยากแบบเหมือนพอมางานเนี้ยรู้สึกว่าอยากเป็นคนเล่นเทนนิสเป็นแล้วก็อยากตีให้เป็นแบบจริงจังก็เลยแบบว่าจะซื้อไม้เทนนิสกลับไปแต่ว่าอาจจะต้องซื้อหลายๆไม้หน่อยเพราะว่า
เบื่อพังเหรอ
ไม่เพราะว่า ซื้อไปอันเดียวแล้วเล่นคนเดียวไม่ได้อยู่ดีจะได้แบบ
อ๋อ
อ๋อเพื่อนไม่มีไม้อ่า
ว่าเอาไปแบ่งเพื่อนใช่
ก็คือซื้อให้เพื่อนเล่นเรามีให้ยืม
ใช่ครับ
ได้เลยซื้อให้พี่ด้วย
ได้อะมาด้วยกันนะงานเนี้ย
อ่ะพี่อาร์ตถ้าต้องแนะนำให้จินวุคเล่นต้องเล่นยังไงครับถ้าเขาสตาร์ทการเล่นเทนนิส
ผม คือฮาก็ฮาไม่ได้เล่นเทนนิสเป็นขนาดนั้นก็จริงๆเราอาจจะพอๆกันด้วยซ้ำเพราะว่าฮาก็เคยเล่นเทนนิสแค่แบบไม่กี่ครั้งเหมือนกันก็รู้สึกว่าก็ อาจจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันไม่น่าจะแบบสอนจินได้
ก็คือสามารถใช้ไม้ที่จินวุคเตรียมมาให้ได้เลย
ได้เลยใช่
แล้วจินวุคถ้าต้องซื้อให้อาร์ตต้องเลือกแบบไหน
ซื้อพี่ฮาร์ดเหรอ
ถ้าไม่ใช่กระเป๋า
ซื้อกระโปรงครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ฮะ ถ้าไม่ใช่กระเป๋าซื้อกระโปรง เดี๋ยวดิ
ซื้อ ซื้อ แบบว่า
มีซื้อ อ่านฮัทใบให้เขาหน่อย
เอาจริง ตอนนี้มันแบบเราเลือกสิ่งของไปหมดแล้วแบบกระเป๋าแต่ว่า ก็ซื้อไม้เทนนิสให้เหมือนกันแล้วกัน
อ่า
เราจะได้เล่นด้วยกันครับ
ที่ผมก็อยากได้ไม้เทนนิสแน่นอนอยู่แล้วผมก็เอากลับไปแน่นอน
ใช่ครับ
อย่างน้อยน้อยเนี่ยไม้แน่นอน
ต้องมีแน่นอน
ต้องมีแน่นอน
ใช่
เพราะว่าเสื้อกีฬาหน้าที่บ้านน่าจะมีอยู่แล้ว
ใช่แต่จริงๆเสื้อก็ดูไว้เล็งๆไว้เหมือนกันครับ
ให้ฝากช็อปให้เชิญชวนวันนี้
ก็ครับก็ฝากทุกคนนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้อุปกรณ์กีฬาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเทนนิสเนี่ยก็สามารถมาที่วิลสันได้นะครับผม ก็มีทุกอย่างที่
ต้องการ
คิดว่าต้องการแบบอยู่ในนี้หมดแล้วใช่ถ้าเกิดแบบพูดถึงเทนนิสก็แบบมีทุกอย่างแน่นอน
แล้วก็มันใช้ได้สะดวกด้วยครับ แล้วก็มันก็แบบว่ามีความเท่อยู่ในตัวด้วยครับ รู้สึกว่าแบบตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่เคยเห็นวิลสันมาก่อนแบบว่า ความเป็นเทรนด์ของวิลสันจะแบบมีอยู่ตลอด แล้วก็
ใช่ใช่
มันก็จะออกมาได้เท่และมีความแฟชั่นด้วยครับ ก็ทุกคนลองมารับชมดูด้วยครับ
เป็นไงบ้าง comeback ในเดือนหน้า
Yes
ใช่
เรา spoil ได้หรือยังเพราะขุนพลกับเอวันนั้นก็ไม่ spoil เยอะ
เรา spoil ว่าเอ้ย
มันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนกับการ
มีสิ
comeback ครั้งนี้มันจะแบบ
ก็รู้สึกว่าเราจะมีความ attitude ในการ present เพลงโตขึ้น
ใช่
ใช่ก็แต่ว่า ถ้าเอาจริงๆ รู้สึกว่ามันมีอะไร ว้าวๆใน MV เยอะอยู่นะ
ใช่ครับ
ใช่
ที่ผ่านมามันก็ว้าวไปหมดแล้วนะ
ผมว่าอันนี้ว้าวอีกว้าวขึ้นอีกพูดจริงๆ
แม่พี่ถามเราทั้งสองคนโตขึ้นมากแค่ไหนการ comeback ครั้งนี้
จริงๆพวกเราโตขึ้นแล้วก็จริงๆเราทำเพลง ไปเรื่อยๆอยู่ตอนนี้คือเราไม่ได้จบที่ซิงเกิลหนึ่งอยู่แล้วแล้วตอนนี้ก็มีอยู่ใน process ที่ทำซิงเกิลอื่นต่อๆไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากให้ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นแบบเป็น step แล้วก็มีหลายๆ mood ในอัลบั้ม
จริงพวกโตขึ้นยังไงบ้างกับการ comeback ครั้งนี้
ก็โตขึ้นนะครับ เพราะว่า เหมือน
swag ไหม you swag
ผมว่าเพลงนี้ผมแบบว่ามีความ swag มากขึ้น
อ่า
อะยังไงอธิบายความหมายคือ
แล้วก็ เป้าหมายคือ เหมือนแบบ มีความป่าอะครับ
มีความป๋า
ใช่
นี่เหรอ
มีความเปย์อะครับมีความเปย์แบบมีความแบบว่า
โอเค
อยากได้อะไรก็บอกมาครับทำให้ได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ก็ spoil แล้วนะจริงๆแต่ว่าก็อย่าถามผมอีกเลยผมกลัวพูด
เฮ้ย ทำไมอ่ะมันใกล้แล้วอาทิตย์หน้ามันก็มาอาทิตย์หน้ามันมี
ก็ใช่ครับ
comeback วันไหนบ้าง
อะไรนะครับ
ตารางอ่ะตารางที่ต้องออกมาปล่อย trailer ปล่อย
ไม่เราปล่อย รอติดตามเรากำลังเราจะมีแผนที่จะปล่อย เขาเรียกอะไร release plan
release plan
อยู่ครับ
แต่เมื่อกี้ฮะบอกว่าทำหลายเพลงแล้วแสดงว่ามันจะได้เป็นอัลบั้มเลยมั้ย
อืม
หมายถึงในอัลบั้มสองครับ
ลุ้นที่โดดดีหรือไปอีก อะไร
ก็
ก็ต้องเป็นอัลบั้มแหละ
สุดท้ายเราก็มารวมเป็นอัลบั้มครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เหมือนกันที่แล้วที่ทำเป็นซิงเกิลแล้วก็ถ้าทำต่ออันนี้คือทำไว้
ใช่เลย เออ
อ๋อ
หลายเพลงแล้ว
ก็ไม่น่าแบบออกอัลบั้มได้เลยทีเดียว
ผมยังตอบฟันธงตอนนี้ไม่ได้ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆ plan เราก็ยังอยู่ใน process ที่แบบกำลัง plan ไปเรื่อยๆอยู่ว่าแบบเออเราจะลงล็อก plan นี้ที่ตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวต้องดูติดตามดูกันไปเรื่อยๆครับว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน อาจจะไม่เหมือนกับอัลบั้มแรกก็ได้ครับ
ซึ่งจริงเราจะได้นอกจากลุคแล้วเราจะได้เห็นสีของแต่ละคนเปลี่ยนด้วยไหมหรือว่า
แน่นอนไปแล้วหนึ่งเลย
อันนี้คือเป็นของอัลบั้มใหม่ไหมหรือว่า ทำเพื่อพรีเซนเตอร์ที่แล้ว
เขาอุ๊บอิบทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ครับผมก็เปลี่ยนสีผมครับเพราะว่า เดี๋ยว ตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้แต่ว่าเหมือนมันก็มีเหตุผลในการที่เปลี่ยนอยู่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เสริมในเพลง comeback ที่เราจะกลับมาครับแล้วก็ผมก็เลยได้แบบเสนอเขาด้วยแล้วก็ พี่ๆเขาก็โอเคก็เลยแบบว่าได้มีการทำสี
แสดงว่าสีนี้ไม่ใช่ใน comeback ครั้งนี้ก็มีสีหนึ่ง
comeback ครั้งนี้ก็สีนี้ครับแต่ว่าสีมันค่อนข้างหลุดนิดนึงแล้วครับ
อ๋อสีหลุดแต่ก็ไปเติม
นะครับ
สระผมบ่อย
แล้ว ก็มีสิ่งหนึ่งที่เป็นกิมมิคที่ขุนพลได้มาว่ามันจะต้องมีท่านี้
คือ
อันนี้คือ
แล้วมันจะเป็นคู่ใครคู่มัน
จริงๆเชื่ออะไรเขาไม่ค่อยได้หรอกครับผมคนอ่ะ
แล้วเราไปอยู่ตรงแขนเขารู้สึกยังไงบ้างครับ
ไอ้ผมเอ้ยใครฮะ
อ๋อพี่พูดเลยลองพี่ก็ถาม
อ๋อ ไม่จริงอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ก็แบบเราต้องแบบเขาเรียกอะไรนะฟังหูไว้หู
แต่เราฟังที่เขาพูดใช่ไหม
ผมฟังครับผมมีไปเห็นเขาสัมภาษณ์
เป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่เขา spoil มาว่าทุกคนจะต้องมาอยู่ในแขนตรงนี้คู่ใครคู่มัน
ผม confirm ให้ว่าอันเนี้ยอาจจะมีแต่ไอ้หน้าที่อยู่ตรงแขนเนี่ย มีหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ
แล้วเราไปอยู่เราจะเอาแขนหรือเราจะหน้าถ้าเราเลือกได้สมมติพี่สมมติ
ถ้าเลือกได้ผมเป็นคนทำนี้แล้วกัน
เป็นการสมมติ
ผมไม่ค่อยแบบอยากก้มเอาแขนเอาหน้าไปวางบนแขนใครเท่าไหร่
แต่ถ้ามันก้มมาต้องจำใจไหมหรือจำยอมหรือว่า
ผมไม่ทำ
จินมุกเป็นไงบ้างกับการที่คุณพล spoil ว่ามันจะต้องมีท่านี้คู่ใครคู่มัน
เนี่ย ผมก็เห็นอยู่ ผมก็งงเหมือนกันนะ
งงว่า
ขนาดเป็นเจ้าของเพลงนะ ก็งงเหมือนกัน เขาไปทำกันเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เอาเหรอเราไม่ได้ทำหรอ
ก็อาจจะไม่รู้ครับต้องรอติดตาม MV
แต่ถ้าสมมติเราต้องทำเราอยากเป็นคนยกแขนหรือเราอยากเอาหน้าไปวางตรงแขน
ผมบอกฮะ ก็ยกแขนเดียว
ไหนลองยกดูสิ ไม่ใช่
ครับผม
แล้วถ้าเราต้องเอาหน้าเข้าไปล่ะ
เอาหน้าเข้าครับ
ไม่ได้ใช่ติดเดี๋ยวนี้ติดแล้ว
ผม ไม่อยากมุดอะฮะ
สุดท้ายแล้วฝากการ comeback เดือนหน้าว่ามันจะเป็นตารางอะไรยังไงบ้าง
comeback เดือน
ไม่จะได้เห็นในช่วงไหน
9 วะ
9 กรกฎาคม
9กรกฎาคมใช่ครับเราจะ comeback เพลงซิงเกิลแรกของอัลบั้มที่2ของเราในวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็เดี๋ยวจะมี
ใช่
release plan ปล่อยออกมานะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
insert ครับแกน
ขอภาพนิ่งกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
พี่พี่ๆสื่อครับ เดี๋ยวน้องจูเน่จะมาสัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวขอไปถ่ายคอนเทนต์รวมก่อนนะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวกลับมาถ่ายนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยไหมคะ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ